ฮ่าแล้วถ้าอย่างนี้เนี่ย เราจะทำยังไงให้มันออกจาก อี โอ Hell ได้ มันก็ต้องมีหลายอย่างเลยดีเนี่ย เพราะว่าเราต้องแก้เรื่องดวง ต้องแก้เรื่องความสามารถ ใช่ไหม มันมันยากมากเลยนะ
ต้องไปแก้กรรมก่อนครับ
แก้กรรมอ่ะถูก
ต้องไปแก้กรรมกับแม่
แก้ผ้าไหมครับ กรรม โทษ
กรรม
แก้บนแก้บนแก้ล่าง
ต้องแก้ผ้าก่อน แก้บนแก้ล่าง
แก้บนแก้ล่าง
เอาเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเราจะคุยกันเรื่องออก อี โอ การออกจาก อี โอ Hell ในตอนต่อไปแล้วกัน เพราะว่ามันคงจะยาวเรื่องเรื่องการออกอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
แต่สรุปนะเดี๋ยวผมจะสรุปเลยแล้วกันครับ
อืม
อี โอ Hell นะฮะ อ่า มีอยู่ทุกที่จากจากที่ผมฟังจากแจ็คเนี่ยนะ ก็คือแปลได้ว่ามันมีอยู่ทุกที่แหละ แต่ว่ายิ่ง อี โอ คุณสูงเท่าไหร่ มันก็ยิ่งน้อยลง เปอร์เซ็นต์การเจอไอ้พวกเนี้ยมันจะน้อยลง พวก feeder giver river troll อะไรเงี้ยนะครับ
อืม
อ่า แล้วก็
อืม
องค์ประกอบของการชนะ อี โอ โอ เนี่ย เอ้ย การชนะ ranked mode เนี่ย ก็จะมีดวงกับความสามารถเป็นสัดส่วนใหญ่ แล้วก็มันมันเป็นเรื่องที่ควบคุมได้ยากในเรื่องของดวง เพราะฉะนั้นความสามารถก็น่าจะมีผลมากกว่าดวง คือคือผมผมก็เห็นด้วยใน
ใช่
ที่ที่ชาโมบอกนั่นแหละ แล้วคือผมผมก็ดูแล้วไงว่าแจ็คมันก็เล่นดี
อืม
แจ็คมันถึงออกไปได้ จริงไหม
อืมเดี๋ยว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 ขอเสเดี๋ยวขอเสริมหน่อยนะครับ
อืม
เออเออมา
คุณคุณวินเขาบอกว่าพันแปดถึงสองพันไม่มีพวกเล่นแบบไม่ดีไม่ดีนะครับ
ครับ
อืม
ก็ไม่แปลก
ไม่แปลกไม่แปลก
ก็ไม่แปลก
ใช่ใช่
แต่มันมันอาจจะมีเป็นบางเกมมันแล้วแต่ไงอย่างอีฮาเลจินอลยังเคยโชว์ชาวบ้านเขาเลยที่แม่งโดนแบนเป็นรอบ
ก็เสริมเสริมไง
อ่ะถูก เพราะว่ามันเป็นโทร
เหรอ
เออ
อัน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 นี้อันนี้ผมก็เห็นมากับตาก็คือ
เออ
มีอยู่ตาหนึ่งเซนวิเชียสนะครับ คนเล่นของทีม ซี แอล จีอะนะฮะเขาอย่างอย่างที่รู้ๆกันคือเซนวิเชียสเนี่ยเขาจะเล่น
ฮะ
jungle อยู่ตลอดเวลา แต่มีอยู่เกมหนึ่งนี่คือ
อืม
มีคนหยิบ jungle ไปก่อนเขาทำให้เขาโกรธ เขาก็เลยกด random มา แล้วได้แอนนิเวีย แล้วก็
อืม
เอาแอนนิเวียไป jungle ไปไล่ไปไล่ troll ไอคนที่แย่ง jungle เขาอะครับ อันเนี้ย
อืม
มันผมว่าผมว่าโอเคที่แบบที่บอกว่าไอ้พวก เอ โอ ข้างบนเนี่ยเขาจะเล่นกันดีขึ้น
นะ
แต่ผมยังว่าผมว่าพวก
แล้วเล่นต่อ
troll มันก็ยังอยู่ แม้แต่พวกโปรก็ยังเป็น troll ได้
ใช่
แล้วก็จุดจบของเหตุการณ์นั้นก็คือเซนวิเชียสโดนแบนสี่วัน
ใช่
โดนแบนกลางกลาง stream เลยครับ คนดูเป็นหมื่นนะฮะ ก็ผมเห็นอยู่เหมือนกัน
เย่
คืออันอันนี้เราคงตอบแทนไม่ได้แล้วแหละ เพราะว่าเราไม่ได้อยู่บนนั้นนะเนาะ แต่แบบผมก็อยากขึ้นไปอยู่บนนั้นเหมือนกันแบบโอ้โห
ใช่
อืม
อี โอ Heaven สวรรค์อีโอ
พูดจริง
เจอแต่คนเก่งๆ คนเล่นรู้เรื่อง
อืมโอเคเปอร์เปอร์เซ็นต์เจอโทรมันอาจจะน้อยมากถ้าแบบว่า
อืม
มันสื่อสารกันเองในทีมไง
แต่ แต่ละว่าริเวอร์เนี่ยไม่มีแน่นอนข้างบนอ่ะ
อืม
เพราะว่าเขา
ใช่ใช่ไม่มี
อยู่อยู่บนนั้นอ่ะเขาเขาก็อยากได้เอโอ
ใช่ไม่มี
ทั้งนั้นอ่ะริเวอร์นี่คงหายไปเลยอ่ะ
ใช่
ฟีดเดอร์นี่ไม่แน่กูว่ากูว่าน้อยฟีดเดอร์ว่าน้อย
ริเวอร์ดอ d เจอร์คงไม่มี
ใช่
แล้วถ้าเขาเน็ตกากอะครับเน็ตเน็ตกากไฟดับอะไรเงี้ย
มีคงมี โห
อืม อันนั้นมันเป็นเหตุสุดวิสัยมันคงทำอะไร
อันนั้นก็แล้วแต่ดวงไง
มันสุดวิสัย
ไม่ได้
อะไรคือดวง
สุดวิสัยแต่เปอร์เซ็นต์น้อย มองภาพกว้างๆจริงอาจเล่นสิบเกมอาจจะเจอแค่เกมเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันเรื่องธรรมดาเจอ
อืม
แต่ถ้าเราเล่นอยู่ใน Hell Year O แม่งแบบเล่นสักห้าเกมเจอสามสี่สามเกมอะไรเงี้ย
อืม
เจอสี่เกม
มันแล้วแต่
เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ผมผมขอเสริมอีกเรื่องหนึ่งอันอันนี้มันเป็นเรื่องที่เราสามารถควบคุมได้ด้วยนะ คือสำหรับใครที่ไม่อยากจะเล่นกับ พวกคนเล่นไม่รู้เรื่องเยอะๆอะไรเงี้ยนะ การการเวการเลือกเวลาการเล่นนี่สำคัญนะครับ อย่างช่วงเนี้ยช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย มันเป็นช่วงวันหยุดของ ของทุกๆคนนะนะครับ เป็นเป็นช่วงปีใหม่
ใช่
เด็กเล่นกันเยอะมาก
เด็กเล่นเยอะมาก
จริงๆครับ เด็กเล่นกันเยอะมาก เจอแต่คนปัญญาอ่อนเล่นไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกเวลาในการเล่นด้วยนะครับ ส่วนจะเล่นเวลาไหนเนี่ย ผมขอแนะนำถ้าถ้าสมมุติว่ามันมันมันไม่ใช่ช่วง holiday ไม่ใช่ช่วงวันหยุดอะไรเงี้ย ผมขอแนะนำให้เล่นช่วง ช่วงสักดึกดึกของอเมริกาอะไรเงี้ยครับ ประมาณห้าทุ่มของอเมริกาเป็นต้นไปครับ
ก็จะเป็นบ่ายๆ เที่ยงเที่ยงบ่ายๆบ้านเรา
นะฮะ เที่ยงเที่ยงบ่ายๆบ้านเราเป็นต้นไปนะครับ แล้วก็แล้วก็เล่นช่วงกลางวันนะครับ กลางวันของอเมริกาก็คือช่วงประมาณเที่ยงคืนไปแล้ว เพราะว่า คนเขาไปโรงเรียนกันหมดนะครับ แล้วก็จะเหลือแต่พวกที่แบบ พวกที่เล่นเป็นอาชีพบ้าง หรือไม่ก็ พวกที่ตกงานแล้วก็เล่นแบบตะบี้ตะบันเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
พวกว่างงาน
โอกาสชนะก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ อ่ามีใครจะเสริมอีกอะไรอีกไหมฮะ เดี๋ยวผมจะปิดรายการแล้วครับ
ก็ ไม่รู้ดิ
สวัสดีครับ
งั้น
ขอ ขอให้โชคดีอะไรเกม
ก็ขอให้ทุกคนโชคดีหลุดจาก Hell E O ไปสักทีนะฮะ เอาเอาให้ได้ rank gold เอ้ยไม่ใช่ rank gold อืม rank เงินก็พอละ อืมเอาให้มันเกินถึงพันสี่ก็โอเคแล้ว อ่าโอเคจบ
มีอะไรเกิดขึ้นบ้างในสังคมลีกของเมืองไทยในตอนนี้นะครับ อ่า เดือนนี้นะครับ เดือนมกรา
ก็
เราจะ อ่าทาง
ครับ
League of Legends Thai dot com นะครับ หรือที่รู้รู้จักกันในนาม อ่า League of Legends เอ้ย ไม่ใช่ แอล แอล Slave โอ้ยขอโทษ
ลีกสเลฟ
ผมขอโทษ ผมขอโทษผมขอโทษผมมึน
แอลแอลสเลฟเออ
ผมมึน League Slave นะครับ จะจัดทัวร์นาเมนต์ ห้า วี ห้านะครับ
อ่าฮะ
อ่า ค่าสมัครของแต่ละทีมก็จะคิดเป็นรายรายบุคคลนะครับ คนละห้าเอ้ยคนละร้อยหนึ่งนะครับ
ครับ
แล้วก็รวม ตัวตัวสำรองด้วยนะครับ
คนละหนึ่งร้อยบาท
อ่า ยังไงยังไงก็
ตัวสำรองไม่เกินสองคน
ถ้าสนใจ อืม ตัวตัวสำรองสูงสุดสองคนใช่ใช่ ถ้าใครสนใจก็ลองไป
อืม
เช็คดูนะครับ league of legends thai dot com นะฮะ แล้วก็ตอนนี้สำหรับใครที่ อยากจะเติมเงิน ซื้อ skin กันแบบช่วงนี้แบบนะ skin พิเศษเยอะเลย อ่ามี skin คริสต์มาสมี skin รถเยอะแยะนะครับ
ใช่
ก็ สามารถหาเติมกันได้ที่อ่าอย่างอย่าง League Slave นี่ก็เปิด เปิดรับ เติมเงินเหมือนกัน The Skinner เพิ่งเปิดใหม่เลยร้านนี้
อืม
ร้านนี้เพิ่งเปิดใหม่ก็ ก็ลองไปเช็คกันดูได้ เพราะว่าเขาเขาโฆษณาบ่อย ไปเจอไปหากันได้ในกลุ่มใหญ่กลุ่มพี่โอหรือไม่ก็ กลุ่มของผมนะครับ แล้วก็อีกเจ้าหนึ่งนะครับ เป็นเจ้าที่ อ่าเปิดรายแรกเลยก็ว่าได้นะครับ อ่า League of Legends
ใช่
in th นะครับ เจ้านี้
ร้านคุณนิวนั่นเองหรือโซนาบอท
ร้านคุณนิว อ่าถูกต้องโหคนนี้โด่งดังนะโซนาบอท
นะฮะ โซนาบอทนั่นเองนะฮะ
ครับผม ไปเช็คดูได้นะครับ ไว้ใจได้นะครับ ทุกเจ้านะครับ
ใช่
ครับผม
ใช่ครับ
อ่า โอเค ตอนต่อไปนะครับ เราจะมาคุย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเดี๋ยวดิ
ฮะ ว่ามาว่ามา
กำ
ว่ามาว่ามา
อ่าเพลย์อินเตอร์ บอกว่า
อ่า
อ่าสำหรับคนที่เล่นเซิร์ฟเวอร์ Garena กำลังจะมีทัวร์นาเมนต์ใหญ่
อ๋อ ใช่เราลืม
ใหญ่มากๆใช่
เราลืม เราลืม
เออ
เซิร์ฟกาลิน่า
ตัวแทนประเทศไทย ชิงตัวแทนประเทศไทย นะครับไปแข่งในนามแข่งกับต่างประเทศในละแวกสี่ Southeast Asia นะฮะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นะครับ ก็เป็นใครได้ตัวแทน ไปแข่งชิงตัวแทนประเทศไทยนะครับ
อืม
ใครชนะก็จะไปเจอพวกสิงคโปร์โตมาเล
อือฮึ
นะฮะ ฟิลิปปินส์อินโด
โอเคโอเค
บลานะฮะแถวๆนี้ แต่เน้นย้ำนะครับเฉพาะ Garena เท่านั้นนะฮะ G Arena นะฮะ เท่านั้น
ตกลงมันอ่านกาลีน่าหรือจีกาลีน่าวะ
เซิร์ฟเวอร์หลัก North America G Arena ดิ
โอเค โอเค
กะหรี่นะนะฮะที่เรียกกันกะหรี่นะ
กูอ่านผิดมาตลอดเลยกาลีน่าเนี่ย โอเค อ่า ตอนต่อไปนะครับ เราจะ เราจะมาคุยกันเรื่องการออกจาก
อ่าฮะ
อี แอล โอ Hell นะครับ ว่า ว่าเรา ว่าเราจะทำยังไงกันดีนะครับ คือไม่ได้จะมาสอนนะครับ ว่าจะออกยังไง คือเราจะมาคุยกันว่า วิธีไหนเนี่ยเป็นวิธีที่ดีที่สุด
แนะนำ
อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็อาจจะมาคุยกันว่าแชมเปี้ยนตัวไหน
อ่าฮะ
ที่เราควรจะฝึก แล้วก็ให้มันออกจาก อี แอล โอ อี แอล โอ Hell ได้นะครับ คือผมก็จะไปหาข้อมูลมาจาก อ่า บทความของโปรหลายๆคนนะครับ แล้วก็เอามาเล่าให้ทุกๆคนฟังนะครับ อ่า ยังไงใครที่ อยากจะ เข้าร่วมกลุ่ม ของเรานะครับ ก็เข้าไปที่ Facebook แล้วก็ search LOL Thai Blog นะครับ L O L T H B L O N G A B L O G นะครับ แล้วก็ไป พูดคุยกันมาให้ feedback ให้ ความคิดเห็นกับรายการของเราได้นะครับ ชี้ ชี้แนะได้นะครับ เป็นตอนแรกนะครับ ตื่นเต้นมากนะฮะ แล้วก็ผมอยากจะทิ้งท้าย กับกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้เนี่ย ดูมาถึงตอนนี้ขอบคุณมากเลยครับ แล้วก็อยากจะทิ้งท้ายกิจกรรมเล็กๆน้อยๆให้คนที่ดูถึงดูจนจบเนี่ยได้ร่วมสนุกกันก็คือ ผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ย คนสำหรับคนที่สนใจนะครับ ทุกคนที่สนใจ ส่งอีเมลมาที่ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะใส่อีเมลให้ใน
มาวิน มาวินศูนย์ศูนย์เจ็ด at gmail dot com นะฮะ
เดี๋ยวผมผมจะใส่ address ให้แล้วกันนะครับ ในใน Facebook แล้วก็อาจจะอยู่ในวิดีโอ description ในเว็บใน YouTube นะครับ ส่งมาแล้วก็บอกว่า อ่าเล่าเล่าเรื่อง อี โอ Hell แล้วกัน เล่าเรื่อง อี โอ Hell ประสบการณ์ อี โอ Hell ของคุณนะครับ มาสักสองย่อหน้าแล้วกัน แล้วก็ ในตอนต่อไปผมก็จะประกาศผู้โชคดีที่ได้นะครับ คือการคำตอบนี้จะไม่มีผิดถูกนะครับ คือเขียนมาเนี่ยมีโอกาสลุ้นได้รับรางวัลหมดนะครับ แล้วก็เขียนมาแล้วผม
เอาเป็นว่าถูกใจกรรมการ
ส่วนรางวัลจะเป็นอะไร เดี๋ยวผมบอกเลยแล้วกันนะครับ ก็จะเป็น skin นะครับ skin ซิลเวียนะครับ แพ็คแพ็คซิลเวียนะครับ หาไม่ได้ในเมืองไทยนะครับ สำหรับคนที่เล่น ลีก เอ็น เอ เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครสนใจก็เดี๋ยวติดตามนะครับผม
ครับแล้ว แล้ว
อ่า
ผมส่งไปอีกรอบผมส่งไปได้ไหมครับ
มึงจะทำมึงจะเอาไปทำแปะอะไรครับ มึงก็มีแล้วเนี่ยครับ หรือว่ามึงอยากมีคนเดียวครับ มึงก็ปลอมตัวมาแล้วกันนะฮะ
ไม่ผม ผมผมจะไปส่งอีกครั้งหนึ่งครับ
อ่า แล้วแล้วแต่ครับอย่าให้กูจับได้แล้วกันนะฮะ นะครับ ยังไงก็เดี๋ยวก็ติดตามกันแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่นั่งดูกันมานะฮะ
เดี๋ยว
ถ้าผิดพลาดประการใดพูดไม่เพราะ
ครับ
พูดไปกระทบความรู้สึกของใครก็ขอโทษด้วยนะครับผม แล้วเจอกันตอนหน้าครับ
ขอใครใครไม่พอใจอะไรก็ขอให้โทษไอ้แจ็
สวัสดีครับทุกคนอ่ะ
ครับสวัสดีครับ
คนะฮะ
สวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
จำครับ
ครับ สวัสดีครับ